สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าสอบถามเกี่ยวกับว่า พวกของที่อยู่บนโต๊ะหมู่นะคะ เรียกว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวมาชี้ให้ดูทีละอย่างนะคะ เวลาสั่งของจะได้สั่งถูกค่ะ เริ่มจากอันนี้เป็นโต๊ะหมู่ของรัชกาลที่1นะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ เรียกว่าเครื่องทองน้อยค่ะ อันนี้เรียกว่าพานพุ่มเงินพุ่มทองนะคะ อันนี้เป็นพานดอกไม้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นพานดอกบานไม่รู้โรยค่ะ ต่อไปพามาดูโต๊ะหมู่ของในหลวงรัชกาลที่10นะคะ ก็จะเรียกตามนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าพานพุ่มเงินพุ่มทองนะคะ ส่วนอันนี้เรียกว่าพานธูปเทียนแพรขมาแล้วแต่นะคะ บางคนก็เรียกเป็นคำว่าแพรขมา พานขมา พานธูปเทียนแพรขมาประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นดอกไม้สีเหลืองค่ะ ตรงนี้เป็นดอกไม้สีขาวค่ะ อันนี้เป็นเสาธงนะคะ ส่วนอันนี้เป็นขาตั้งธงซึ่งจะมีหลายแบบนะคะก็จะมีตัวอย่างเช่นขาดอกรักนะคะ จะเป็นลักษณะแบบตามรูปด้านข้างขวานี้นะคะ แล้วก็ฐานน้ำเต้าค่ะ ก็จะมีราคาที่สูงขึ้นนะคะ อันนี้ก็ธงในหลวงค่ะ แล้วก็ธงชาติไทยนะคะ ตามนี้ค่ะ